สวัสดีครับวันนี้โค้ยหนึ่งแปดศูนย์ กับภารกิจแก้ปัญหาระบบกรองบ่อปลา วันนี้เรามาอยู่แถว ถนนนครอินทร์ จังหวัดนนทบุรีนะครับ อันนี้เป็นออฟฟิศของลูกค้าไปเดี๋ยวเราไปดูบ่อกัน บ่ออยู่ในตัวออฟฟิศนะครับ อ่า ได้ยินเสียงน้ำแล้ว โอเค อันนี้เป็นบ่อปลานะครับ ที่ ดูระบบแล้วยังมีปัญหาเรื่องของ เมือกฟอง ฟองจากตัวเจ็ตพ่นน้ำ แล้วก็ทิศทางของ การจ่ายลมในบ่อ ส่วน skimmer ก็ยังดูทำงานแปลกๆอยู่กับทิศทางของน้ำ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปรับแก้ ระบบกรองทั้งหมดให้กับลูกค้า โซนไม้ตรงนี้คือพื้นที่ด้านพื้นที่ด้านล่างนี่คือบ่อบ่อกรองทั้งหมด อ่าเดี๋ยวเรารอทีมงานมาก่อน โอเคตอนนี้ทีมงานเรามาถึงแล้ว เกือบเที่ยงแล้ว เติมพลังกันก่อน ทุกคนต้องกินกันตามปกติหมด จะมีอยู่คนหนึ่งแปลกๆเดินไปไหนวะ อ่าหนีอ่ะเดินหนีอ่ะนะใช่ไหม อ้าว เอาเลยเปิดเลย ฝาบอกก ยังไง เปิดได้ไหม ลองเอาเล็บงัดดิเอาลองเอาเล็บงัดงัดขึ้นมา
ครับ ไม่ใกล้จะขึ้น
นั่นนั่น
อ๋อ บ่อเล็กจะหาได้เดี๋ยวนะ เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงจิต จิตจิตปล่อยมือก่อนปล่อยก่อนพี่เล็กปล่อยมือตีนลง
ได้ได้
ฝาเนี่ยมันเปิดตั้งแต่ฝั่งนี้ไป ถูกไหมเพราะว่า
ไม่รู้ไม่เคยมา
อันเนี้ยมันต้องเปิดจากฝั่งนี้ไปนะ ทีนี้
โอเคตอนนี้เราเปิดดูแล้ว ก็มีวัสดุกรองอวนหินภูเขาไฟแล้วก็ อ่าเปลือกหอยนางรมนะครับของเดิมของลูกค้า แต่กรองมาดูแปลกๆนิดนึง เดี๋ยวเราต้องรื้อขึ้นมาดูก่อนว่ามันมีอะไรผิดปกติ ล้างซาวได้เลยเพราะว่าบ่อลูกค้าแช่คลอรีนมา สองสัปดาห์แล้ว เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยมีปลาอยู่ประมาณร้อยกว่าตัว ปรากฏว่าติดเชื้อ กันทั้งบ่อเลยตายหมดทุกตัว ไม่เหลือเลยสักตัวหนึ่ง เป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะเข้ามาเซตระบบใหม่ ให้สามารถกลับมาเลี้ยงปลาได้อีกครั้งหนึ่ง อ่ะวัสดุกรองเดิมของลูกค้าก็ยังใช้งานได้ไม่ต้องทิ้งอะไรไม่ต้องเปลี่ยน แต่ว่าจัดให้มันอยู่ในหมวดหมู่ที่เหมาะสม อันนี้เหมือนว่าซื้อมาแล้วก็มากองไว้เฉยๆเอาลบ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 
กลัวมากเลยอะ
อ่ะตอนนี้เราเอาของออกจากกรอง หมดเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือขั้นตอนต่อไปก็คือ เอาน้ำ ออกจากบ่อทั้งหมด เดี๋ยวตอนนี้เราเอาอวนใหม่ชุดใหม่มาล้างทำความสะอาดก่อนเพราะเดี๋ยวต้องใส่เสริมลงไปให้กับลูกค้า เราก็ใช้น้ำเก่านี่แหละล้างเลย
น้ำให้ ดูปั๊มเหลืองใหญ่ด้วยน้ำมันแห้งไหม ดูด้วย
โอเคค่อยๆล้างเคลียร์เก็บไปทีละช่อง ช่องปั๊มลงละ โอเคเรามาดูความสะอาดกัน เคลียร์ให้เรียบร้อยสำหรับช่องกรองทุกช่อง ต่อไปก็ในบ่อใหญ่ อ่าโอเคตอนนี้เราก็เก็บเคลียร์ ในบ่อใหญ่ให้สะอาดแล้ว เรียบกริบ อ่าเดี๋ยวตรงนี้นะครับเราจะติดออกซิเจนบาร์ให้กับลูกค้า พื้นมันเป็นสองเลเวลนะสอง step นี่ สอง step มันไม่ใช่ step เดียวกันอันนี้คุณลูกค้าเขาออกแบบเอาไว้ ของของคุณลูกค้าเขาเอง งานส่วนที่สองเนี่ยก็ปรับแต่ง skimmer ให้ใหม่ ขยับปรับเลเวล ให้มันสมส่วนกัน อ่าอันนี้เป็น skimmer เก่าของลูกค้า เดี๋ยวเราใช้แบบดูดหน้าจานเฉียงดีกว่า หน้าจานใหญ่กว่าเดิม ขนาดแปดคูณสองนิ้ว อ่ะได้ละ skimmer อืม ระหว่างของใหม่กับของเก่าโอเคระยะหน้าจานที่กว้างกว่า ก็จะดึงผิวหน้าน้ำได้ดีกว่า
ที่กีดเอาลงช่องไหนนะ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราช่วยกันทยอยใส่กรองก่อน
เมื่อกี้เอาไปลงช่องไหน ที่กีดหอบมาเมื่อกี้ แบ่งมาช่องนี้นิดนึง เล็กก็หอบไปดีดิ นี่อะไรจะลง
พื้นมันลื่นเป็นกระเบื้องก็ปูไว้ค่อยๆค่อยๆเอาไปทีละนิดเออระวัง
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
ค่อยๆ
เดี๋ยวที่โอ้โหดูดินะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหยียบอยู่เดี๋ยวเขาล้มไป เขาจะทำให้มันดีๆไงพี่จะได้ไม่ล้ม
อืมไปเดินไป
อืมค่อยๆค่อยๆเดิน นั่นนั่นนั่น
อืมนั่นนั่นเห็นไหม
เอามาใหม่ดิ
เดินดีๆ
มาดีๆ เออ ถือไว้ก่อนดิอืม
อ่ะอันนี้ อันอันนี้ก็ใส่ช่อง อุ้ย เลี้ยงสวยเลี้ยงสวย เลี้ยงสวย
เอาเรียงให้มันดีๆเดี๋ยว
เอาละเอาละ อีบอกเอาแยะเอาแยะ เอาแยะเอาแยะ อีบอกเอา
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราต้องดัดแปลง ท่อส่งลมเก่าของเขา ตอนแรกก็ใช้เป็นหัวทราย จุดเดียว คราวนี้น้ำลมที่มันขึ้นมามันกระจายไม่เป็นทิศทางเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ท่อเดินใหม่ไปใส่ออกบาร์สองเมตรฝั่งนู้น โอเคเราเชื่อมท่อให้ลูกค้าแล้ว อ่ามาจ่ายลงที่ออกบาร์เส้นนี้ ต่อไปก็เปลี่ยนทิศทางน้ำ จากตอนแรกหัวเจ็ตรอบบ่อ มันพ่นไปในทิศทางที่ไม่เป็นในทิศทางเดียวกัน เดี๋ยวเราจะปรับทิศทางให้ไป แบบทวนเข็มนาฬิกาให้วนไปทางซ้าย โดยรอบ อ่า เพื่อไล่เก็บฟองมาหา skimmer ตรงนี้ โอเค อ่ะเรียบร้อยสำหรับงานเจ็ต ก็ไม่มีอะไรสำหรับบ่อนี้ แค่มาล้างบ่อแล้วก็ ปรับวัสดุกรองเพิ่มเติมให้ลูกค้าอีกนิดหน่อยแล้วก็ใช้วัสดุกรองเดิมที่ลูกค้าซื้อมานั่นแหละ จะบอกว่าบ่อเหมือนกับอยู่ภายในห้องโถงออฟฟิศใหญ่เลยนะครับแต่คราวนี้เวลาเข้ามาล้างทีเนี่ย มันจะเปรอะเลอะไปหมดเลยอ่ะ จะแฉะไปหมดเลย นี่ก็ต้องคอยเก็บน้ำเก็บความความสะอาดให้ลูกค้า โอเคสำหรับงานวันนี้ภารกิจ แก้ปัญหาระบบกรองบ่อปลากับลูกค้าก็ได้ผ่านพ้นไปด้วยดีสำหรับ อี พี นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยจะได้มีแรงใจกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้ท่านผู้ชม รับชมต่อไป สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ